พี่น้องครับผู้ใดมีรถเก่านะเอามาประเมินราคาเอามาเทิร์นได้ครับอย่างคันนี้ครับพี่น้องเน่ลูกค้ากะเอามา เทิร์นกับพี่อาร์ตครับคร่าวๆก็คือว่ารถคันนี้กะตำมาเรียบร้อยฝากระโปรงเปลี่ยนข้าหน้าเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนครับคันนี้โอ้โหต้องมีบาดเจ็บหลายแผลแน่นอนครับบอกเลยว่าประตูเปลี่ยนเกือบจะทุกชิ้นของรถมีเลยครับพี่น้องจังเสียงเฮียอัฐ กับประเมินราคาให้ครับเพราะว่าคันนี้แล่นได้ขับได้สตาร์ทติดและที่สำคัญมีเล่มโอนได้เรียบร้อยเฮียอัฐเช็คให้เรียบร้อย เลขคัสซี่ตรงครับกับประเมินราคาไปอยู่ที่ 85,000 บาทครับหาสวยๆคันนี้ต้องมี130,000 140,000ราคาประเมินตามความจริงครับพี่น้องหาผู้ใดมีรถเก่าเอามาประเมินราคาอย่างคันนี้ดาว 50,000 บาทเอาเงินกลับบ้านไป 35,000 บาทครับได้ทั้งรถใหม่ได้ทั้งเงินสดกลับบ้านครับกับกาฬสินธุ์ง่วนเชียงเฮียอัฐรับประเมินทุกสภาพครับ